เดี๋ยวผมพาทุกคนนั่งรถอีแต๊กคันนี้นะครับไปเที่ยวชุมชนบ้านมุงกัน ด้านหลังของผมเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเขาหินปูนที่กว้างใหญ่มากๆ มีอายุเก่าแก่กว่า 300 ล้านปี ที่นี่คือถ้ำนาง 12 นะครับ ที่นี่อาจจะเป็นต้นกำเนิดของนิทานเรื่องนี้เลยแม่พิษณุโลกประทับใจจริงๆ สวัสดีครับทุกคนผมโจอี้และนี่คือรายการเที่ยวไม่ซ้ำทาง สัปดาห์นี้เนี่ยผมพาทุกคนนะครับมาเที่ยวจังหวัดที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองสองแควนะครับเพราะว่ามีแม่น้ำแควน้อย และก็แม่น้ำน่านไหลผ่าน ที่นี่คือจังหวัดพิษณุโลก หรือที่ใครหลายคนเรียกว่าพิษโลกนั่นเองครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับจะมีส่วนหนึ่งที่ยื่นไปติดกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวนะครับทำให้ที่นี่เนี่ยจะมีวัฒนธรรม แล้วก็มีชุมชนที่ซ่อนอยู่ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวชุมชนบ้านมุงนะครับเขาเล่าว่าในอดีตเนี่ยชุมชนแห่งนี้อายุเก่าแก่กว่า100 ปีนะครับบรรพบุรุษได้อพยพนะครับมาจากสปป.ลาวในสมัยเจ้าอนุวงศ์ที่มีการแตกทัพแล้วก็เดินมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ด้านหลังของผมเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเขาหินปูนที่กว้างใหญ่มากๆเพราะว่าเป็นภูเขาหินปูนยาวถึง 13.5 กิโลเมตรยาวไปถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีอายุเก่าแก่กว่า 300 ล้านปีชุมชนบ้านมุงแห่งนี้นะครับเต็มไปด้วยเสน่ห์และเราก็ได้เลือกสถานที่ที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักชุมชนบ้านมุงมากขึ้นเริ่มต้นที่แรกผมจะพาทุกคนนะครับไปที่วัดบ้านมุงไฮไลท์ของที่นี่จะมี2ที่ที่ผมจะพาไปนั่นก็คือถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะครับจะไปกราบไหว้พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับที่ชาวบ้านเคารพศรัทธาและอีกถ้ำหนึ่งครับถ้ำนาง 12 ซึ่งที่นี่อาจจะเป็นต้นกำเนิดของนิทานเรื่องนี้เลยเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันว่าเพราะอะไรนะครับหลังจากนั้นผมจะพาทุกคนนะครับไปยังน้ำตกที่หนึ่งครับชื่อว่าน้ำตกขุนห้วยเทินนะครับเดี๋ยวเราต้องลุ้นนะว่าวันนี้เนี่ยจะได้เจอน้ำหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าจะมีน้ำเยอะในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นช่วงฤดูฝนของประเทศไทยนั่นเองครับและเราก็จะไปลองกินอาหารพื้นบ้านหรืออาหารพื้นถิ่นที่นี่ครับได้รู้จักพวกเขามากขึ้นผ่านเมนูอาหารต่างๆและปิดท้ายวันนี้นะครับในช่วงเวลายามเย็นผมจะพาทุกคนไปตั้งตารอดูถ้ำแบทแมนหรือว่าถ้ำค้างคาวเวลาเขาบินออกมาหาอาหารกันเป็นฝูงเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนวันนี้เรามีชื่อธีมด้วย Slow Life at บ้านมุงไปลุยกันเลย ซึ่งชุมชนบ้านมุงแห่งนี้นะครับเวลาที่เราจะไปสถานที่ต่างๆที่ผมได้เล่าให้ทุกคนฟังไปเราจะเดินทางด้วยรถคันนี้ครับรถอีแต๊ก หลายคนบอกว่าเฮ้ยคุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนเคยเห็นใน MV ถูกต้องแล้วครับใครที่เคยฟังเพลงของโจอี้ภูวสิทธิ์ไม่ใช่ผมนะอีกคนหนึ่งครับเป็นโจอี้เพลงณหน้าทองนะครับนี่คือสถานที่ทั้งหมดที่ใช้การถ่ายทำ MV เพลงเป็นไงขึ้นมาเลย ฮะ ไม่ได้เหรอติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวผมพาทุกคนนั่งรถอีแต๊กคันนี้นะครับกับคุณลุงมานะไปเที่ยวชุมชนบ้านมุงกัน ไปกันเลยครับ โอ้รถแรงรถแรง ไปฮะ อันนี้ผมเข้าเกียร์ถูกยังพ่อ โอ้อย่างเอาครับจาน เฮ้ยดับ และนี่คือโจอี้ทัวร์ไม่ใช่โจอี้ภูวสิทธิ์แต่จะเป็นโจอี้ทัวร์ที่จะพาทุกคนไปดูเขาหินปูนขึ้นรถได้เลยครับทุกท่านคนละ10 บาทเท่านั้นอ้าวไปเลยไหม และผมก็พาทุกคนมาถึง location แรกแล้วนะครับที่นี่คือวัดบ้านมุงวัดแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2379 หรือเกือบๆจะ 200 ปีแล้วนะครับก็เป็นวัดที่ชาวบ้านมักจะใช้เวลาทำกิจกรรมพิธีต่างๆของทางพระพุทธศาสนานะครับก็จะมารวมตัวที่วัดแห่งนี้ด้านหลังผมก็จะเป็นพระอุโบสถซึ่งข้างในนะครับจะมีองค์พระพุทธชินราชจำลองนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าจังหวัดพิษณุโลกพระพุทธชินราชขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยแต่ก่อนที่ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูไฮไลท์ก็คือถ้ำนาง 12 และถ้ำหลวงพ่อบุญมีเดี๋ยวเรามากราบองค์พระประธานของวัดบ้านมุงแห่งนี้ก่อนครับไป จากพระอุโบสถนะครับผมพาทุกคนมาถึงไฮไลท์ของเราแล้วครับที่นี่คือถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะครับต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่าหลวงพ่อบุญมีเนี่ยท่านจริงๆแล้วเป็นพระที่อยู่ที่วัดเขาอีโต้อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นพระสายปฏิบัตินะครับวิปัสสนากรรมฐานหรือที่ใครหลายคนเรียกว่า พระสายป่านั่นเองครับได้มีการเดินทางมาเรื่อยๆนะครับจนมาเจอที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็มาปักกลดอยู่บริเวณหน้าปากถ้ำแล้วก็เจริญสติภาวนาเพราะว่าที่นี่เงียบสงบแล้วก็ร่มรื่นมากๆและในอดีตนะครับสมัยที่ เป็นพื้นที่สีชมพูนะครับเขาว่ากันว่าแบบนั้นเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอันตรายอย่างบริเวณชายแดนนะครับจะมีผู้ก่อการร้ายนะครับซึ่งทหารไทยของเราเนี่ยก็จะมาบูชาเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อบุญมีมีความเชื่อว่าถ้าใครพกไว้แล้วสวดคาถาไหว้ขอพรเนี่ยก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกราบขอพรหลวงพ่อบุญมีเพื่อความเป็นสิริมงคล ตรงบริเวณนี้ครับที่มีความเชื่อกันที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะครับว่าหลวงพ่อบุญมีท่านมามรณภาพบริเวณนี้ซึ่งด้านหลังของรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อบุญมีนะครับลองสังเกตดีๆจะเป็นเหมือนแท่นหรือว่าเป็นหีบศพนั่นเองครับซึ่งข้างในเนี่ยจะมีบรรจุนะครับเป็นสรีระสังขารของหลวงพ่อบุญมีนะครับก็สามารถมากราบขอพรกันได้ครับ นี่ครับผมพาทุกคนนะครับมาเดินดูบรรยากาศรอบๆของถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะครับให้ลองสังเกตหินงอกหินย้อยครับด้านหลังผมเนี่ยข้างบนโอ้โหเนี่ยมันย้อยลงมาสวยงามมากอย่างที่เล่าไปว่าตรงนี้เนี่ยเป็นภูเขาหินปูนที่มีอายุเก่าแก่กว่า300 ล้านปีด้านหลังถัดไปนะครับก็จะมีพระพุทธชินราชที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ได้ร่วมกันจัดสร้างขึ้นมาใครก็สามารถมากราบไหว้เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลกันได้นะครับเดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศรอบๆกันไป
ใหม่ไส้กรอก CP Signature ลองเลย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
และตอนนี้ผมพาทุกคนมาถึงอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับที่นี่คือถ้ำนาง 12 นะครับฟังไม่ผิดครับชื่อเรื่องเนี่ยเหมือนกับในวรรณคดีที่เราเคยร่ำเรียนกันในสมัยตอนเป็นเด็กๆนะครับถ้ำนาง 12 เขาบอกว่าบางทีต้นกำเนิดเนี่ยมันอาจจะมาจากที่ชุมชนบ้านมุงแห่งนี้นะครับซึ่งข้างในเนี่ยเขาเล่าว่าจะมีเป็นเหมือนแอ่งหินครับที่เป็นเหมือนที่วางของเด็กทารกเนี่ยเป็นเหมือนอู่เด็กถึง 12 แอ่งนะครับจากที่ทุกคนเคยร่ำเรียนกันว่านาง 12 ก็คือมีผู้หญิงทั้งหมด 12 คนนะครับที่ถูกควักลูกตาออกนะครับแต่จะเหลือเพียงแค่นางเผาคนเดียวที่ยังเหลือลูกตาไว้แล้วถูกทิ้งไว้ให้หิวจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้กินลูกตัวเองไปเรื่อยๆนะครับแต่มีเพียงคนเดียวก็คือนางเผานางคนที่ 12 ไม่ได้กินลูกตัวเองแล้วก็เอาไปซ่อนนะครับแล้วก็เกิดเป็นพระรถเสนที่เป็นตัวเอกของเรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับลองเดินเข้าไปดูกันว่าต้นกำเนิดความเชื่อว่าทำไมถึงชื่อถ้ำนาง 12 เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันปะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ตามมา โอ้ โอเคครับทุกคนผมพาทุกคนเข้ามาแล้วตอนนี้ผมก็พยายาม หาแอ่งหินอยู่นะแต่ก็รู้สึกว่าด้วยกาลเวลามันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปมันก็กลายเป็นแอ่งหินแอ่งใหญ่ๆซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของคนนะเนาะแต่ผมว่าสิ่งที่มันพิเศษอ่ะก็คือเพดานของถ้ำครับตอนแรกอ่ะผมมองเห็นว่าเฮ้ยเพดานมันเรียบมากเหมือนกับว่า มีช่างปูนอ่ะ มาฉาบอ่ะแต่เขาบอกอันเนี้ยมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเองนะ มันเป็นเหมือนบ้านที่อยู่ในภูเขาถ้าเดินเข้าไปอีกลึกๆเนี่ยชาวบ้านเขาได้มีการนำพระพุทธรูปองค์น้อยๆเนี่ยมาวางไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากเข้าไปกราบพระด้านในหรือว่าอยากมีสมาธิหน่อย ก็มานั่งสมาธิในนี้ก็ได้ แต่ไม่น่าใช่ผม ผมนั่งที่บ้านดีกว่า อันนี้เราก็พามาเที่ยวให้เห็นนะว่าบรรยากาศมันอันซีนเหมือนกัน ก่อนที่เราจะไปน้ำตกขุนห้วยเทินนะครับบริเวณนี้เนี่ยเป็นจุดถ่ายรูปนะครับเช็คอินกันเลยข้างหลังผมเขาจะเรียกว่าเขาสามกษัตริย์นะครับจะสังเกตเห็นดีๆว่าเป็นภูเขาหินปูน3ลูกด้วยกันนะครับที่วางใกล้ๆกันเลยก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ3ก้อนนี่เรียกว่าเขาสามกษัตริย์แต่บริเวณนี้เนี่ยเขาเรียกว่านาคอกควายนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยมีการที่ทำการเกษตรปลูกข้าวทำไร่ทำสวนเนี่ยก็จะใช้ควายนะครับในการเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับแล้วก็จะปล่อยควายเนี่ยมาให้กินหญ้าบริเวณนี้ครับแล้วเมื่อก่อนคุณลุงเล่าให้ฟังว่ามองไป360องศาเนี่ยจะมีเขาหินปูนล้อมรอบแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ล้อมรอบนะครับเพราะว่าได้มีการระเบิดภูเขาทำโรงโม่หินเกิดขึ้นนะครับแต่จุดนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในปัจจุบันที่ใครหลายคนมาเดินเล่นถ่ายรูปกันตรงนั้นเนี่ยผมเห็นมองไกลๆจะมีเหมือนทางเดินขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้ลองไปเดินดูกันไหมไป พอขึ้นมาอยู่ข้างบนนะนี่เราจะได้ยินเสียงระเบิดที่ผมเล่าให้ฟังนะว่าเกษตรกรน่ะเขาใช้เหมือนพวก กระจับหรือว่าพวกแบบประทัดอ่ะจุดไล่เพื่อไม่ให้ลิงอ่ะลงมากินพืชผลเกษตรของเขาก็คือข้าวโพดด้านหลังของผมเนี่ยก็คือเป็นไร่ข้าวโพดที่สวยงามเลยกำลังขึ้นสวยเลยครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มี เสาไฟแล้วก็ไม่มีสายไฟฟ้าเลยนะแต่ว่าถ้าดูดีๆเนี่ยสายไฟฟ้าเขาวางต่ำมากเลยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าวิวทิวทัศน์ที่นี่เนี่ยมันยังสวยงามแล้วด้วยความที่รอบๆเนี่ยเป็นภูเขาหินปูนแบบ360องศามันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนธรรมชาติอ่ะกำลังโอบกอดเราอะไรอย่างนั้นเลยแม่พิษณุโลกประทับใจจริงๆ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอีกหนึ่ง location แล้วนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าทางเข้าน้ำตกขุนห้วยเทิน อย่างที่บอกไปนะครับว่าน้ำตกที่นี่ไฮไลท์ก็คือจะมีเฉพาะช่วงฤดูฝนก็คือสิงหาถึงพฤศจิกา แต่ว่าวันที่เรามาถ่ายทำเนี่ยมันช่วงต้นๆสิงหา มันก็เลยจะมีความแบบลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นว่าเอ๊ะมันจะมีน้ำตกให้เราเห็นหรือเปล่า ซึ่งคุณลุงบอกว่าปกติแล้วเวลาที่น้ำมันเยอะอะตรงเนี้ยตรงที่เรายืนนะครับจะไม่สามารถยืนได้เลย คือน้ำเนี่ยมันจะท่วมไหลไปถึงถนน และลงไปถึงอ่างเก็บน้ำด้านหลังผมเลยนะ วันนี้ก็เลยจะมาลุ้นกันว่าข้างในน้ำตกจะเป็นยังไง และจะได้เห็นเห็ดแชมเปญที่จะมีขึ้นเฉพาะช่วงฤดูฝนหรือไม่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ตามมาเลยมา ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีน้องนำทางด้วยชื่อว่าน้องโบเดินพาเราเข้าไปแล้วนะครับ คุณลุงบอกว่าจากถนนเนี่ยที่เราจอดรถอีแตนนะครับ เดินเข้ามาจะใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีเนาะแต่เดินเข้ามาเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลยอะ จะเจอน้ำตกหรือเปล่าอะ โบวันนี้เราจะได้เห็นน้ำตกหรือเปล่า โบ ไปเร็ว ไม่ไปไปก็ได้ ไอเราก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก ทางนี้แน่หรือเปล่านะ ข้างในมันร่มรื่นดีเหมือนกันนะ และตอนนี้เราถึงแล้วนี่คือน้ำตกขุนห้วยเทิน ไม่มีน้ำเลย แง่นี่คือส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ ซึ่งแต่ละฤดูเนี่ยเราก็ต้องคอยลุ้นนะครับ แต่ทุกคนก็ทราบดีครับว่าประเทศไทยกำลังเจอกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเอลนิโญก็คือฝนน้อยน้ำแล้งนั่นเองครับ แล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ลากยาวไปถึงต้นปีหน้า มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดน้ำแล้งแล้วก็ไม่ได้มีฝนนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกที่เกิดเฉพาะช่วงฤดูฝน น้ำเนี่ยมันจะไหลมาจากเขาหินปูนด้านบน แล้วมันก็จะไหลเป็นทางตามแนวหิน ถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าก้อนหินเนี่ยมันยังมีความเขียวๆของตะไคร่ซึ่งเป็นร่องรอยว่าเคยมีน้ำไหลผ่าน แต่ว่าวันนี้มันแห้ง แต่พอมันแห้งมันก็จะเห็นอะไรครับ เห็นเป็นชั้นหินที่เป็นร่องรอยของรอยน้ำก็สวยงามไปอีกแบบ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในช่วงที่ฤดูฝนนะครับที่มันมีความชื้นเยอะมากๆเนี่ยมันจะเกิดเห็ดชนิดหนึ่งครับที่ชื่อว่าเห็ดแชมเปญ เห็ดแชมเปญครับมันจะมีลักษณะรูปร่างเหมือนแก้วแชมเปญเลย ซึ่งมันก็จะมี2สีนะครับที่เคยเห็นกันถ้าเรามาถูกช่วงเนี่ยก็จะได้เห็นความสวยงามทางธรรมชาติ แต่นี่ก็ทำให้ทุกคนได้เห็นครับว่า เวลาเรามาอีกฤดูกาลหนึ่งเนี่ยมันก็มีความสวยงามไปอีกแบบนะครับ หลังจากนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะหิวเหมือนที่ผมหิวแล้วเราจะไปลองกินนะครับอาหารพื้นถิ่นของที่นี่ที่นี่นะครับผู้คนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรนะครับก็จะมีการปลูกผักในพื้นถิ่นแห่งนี้เราก็นำมาปรุงอาหารให้เราได้ลิ้มลองกันไปชิมกันที่ร้านบ้านมุงแคมป์นั่นเองแต่ว่าอาหารวันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปลองชิมกันไปกันเลย ช่วยด้วย
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility บริษัทโกซอฟประเทศไทยจำกัด Powering the Future Empowering the People ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
และตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาทานอาหารกันที่บ้านมุงแคมป์นะครับบ้านมุงแคมป์นอกจากจะเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่ขายเครื่องดื่มกาแฟแล้วก็เป็นจุดที่เรามาขึ้นรถนะครับเมื่อตอนช่วงเช้าแล้วก็ยังมีที่พักด้วยสำหรับใครที่ชอบกางเต็นท์เนาะสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติมีเมนูอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ นี่น่ากินมากๆแล้วก็ส่งกลิ่นหอมของเครื่องแกงนะครับนี่ก็คือแกงหยวกนะครับผมสังเกตว่าเป็นเหมือนหมู3ชั้นนะครับแล้วก็เป็นหยวกกล้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองชิมกันเลย แล้วก็จะมีใบแมงลักนะครับกลิ่นเหมือนพวกแกงป่าอร่อยรสชาติกลมกล่อมมาก อันนี้ฮะฟรายฟอกฮะ <laughs> หรือว่า กบทอดนั่นเองนี่เขาก็มีการสับมาละเอียดเรียบร้อยทอดกระเทียมนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ กรอบ อร่อย แล้วมาดูอีกหนึ่งเมนูครับนี่คือน้ำพริกปลาย่างนะครับก็จะมีผักกูดกระเจี๊ยบนะครับฟักแล้วก็ น้ำเต้า มะเขือที่เขาได้เอาไปลวกนะครับ ให้ความรู้สึกว่าน้ำพริกปลาย่างจริงเพราะว่าในนี้ยังมีก้างปลาอยู่ด้วย มันมีความเค็มเผ็ดแล้วนัวๆของปลามันมีความมันๆของปลาอยู่แล้วอร่อยมาก และอันนี้นะครับแกงคั่วแตงไทยนะครับเป็นหมูนะ ตัวเนื้อแตงไทยอ่ะพอมันอยู่ในแกงที่แกงมันมีรสเผ็ดใช่ไหม แล้วเนื้อแตงไทยที่มันนุ่มแล้วมันก็เลยจะมีรสชาติหวานแล้วก็นุ่มกินแล้วก็ลื่นโอ้โหดีมากแล้วตัดกับไข่เจียว หมูสับร้อนๆ ใส่มะละกอลงไปด้วย ได้เคี้ยวมะละกออ่อนๆมาดูเมนูสุดท้ายนะครับนี่คือต้มโคล้งทับทิมนะครับปลาทับทิมแล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปด้วย นี่เป็นปลาทับทิมนะครับแล้วก็มีใบมะขามอยู่ข้างเดี๋ยวผมต้องซดน้ำซุปร้อนๆโหหอมมากหอมแบบใบมะขามอ่ะ กินกับ ปลาทับทิม ต้มโคล้งอร่อยมากแล้วปลาสดมาก แล้วก็ปิดท้ายนะครับแก้วมังกรที่เขาปลูกกันเองเนาะอันนี้เนี่ยอร่อยมาก หวานฉ่ำ เดี๋ยวผมจะขอตัวนะครับไปกินให้เต็มที่ให้อร่อยอร่อยกับทุกเมนูที่เขาได้ตั้งใจทำให้พวกเรากินนะครับและหลังจากนั้นตามที่สัญญาดูนาฬิกาแล้วอีกสักประมาณ1ชั่วโมงเราจะไปดูค้างคาวครับว่าเมื่อออกมานับร้อยนับพันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้กินข้าวก่อนครับ จบลงแล้วนะครับกับทริปวันนี้ที่ผมพาทุกคนมาเที่ยวในธีม Slow Life and บ้านมุงนะครับที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับเมืองสองแควของเราผมพาทุกคนเริ่มต้นไปไหว้พระที่วัดบ้านมุงนะครับก็จะไปกราบพระพุทธชินราชจำลองที่ตั้งอยู่ภายในพระอุโบสถแล้วก็พาไปดู2ไฮไลท์ที่สำคัญนั่นก็คือถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะครับแล้วก็พาทุกคนเข้าไปเดินดูนะครับถ้ำนาง 12 หลังจากนั้นผมก็พาทุกคนนะครับไปจุดชมวิวนะครับเขาสามกษัตริย์ที่สวยงามโหพอเห็นมุมกว้างๆแล้วมีภูเขาที่อายุเก่าแก่กว่า300 ล้านปีโอบล้อมเราอยู่รอบๆเนี่ยมันให้ความรู้สึก Amazing จริงๆนะและผมก็พาทุกคนนะครับไปดูความสวยงามของน้ำตกขุนห้วยเทินที่แม้ว่าช่วงนี้จะไม่มีน้ำตกให้เราได้ดูสักหยดมันก็เป็นขั้นหินบันไดที่มีไลเคนนะครับหรือว่ามีมอสต่างๆที่ขึ้นเป็นสีเขียวสวยงามถ่ายรูปออกมาก็ได้อีกหลายมุมเลยเนาะอยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวกันจากน้ำตกขุนห้วยเทินนะครับผมก็พาทุกคนไปกินอาหารของที่นี่ที่มีรสชาติเฉพาะตัวแล้วก็เป็นผลผลิตที่คนในชุมชนนะครับที่ทำอาชีพเกษตรกรนะครับได้เอามาปรุงอาหารให้เราได้ลองชิมกันผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากมาเที่ยวที่บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกกันอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าในแต่ละสถานที่ใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลยนี่คือค่าใช้จ่ายนะครับของธีม Slow Life at บ้านมุงใน1วัน และถ้าอยากติดตามรายการของเราทำยังไงครับ ขึ้นมาแล้วนี่คือ QR code หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนเลยครับ จะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทาง เพราะเที่ยวทั้งทีอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดสถานที่ท่องเที่ยวดีๆในประเทศไทยนะครับ ที่โจอี้คนนี้นั่นแหละจะพาทุกคนไปเที่ยวไม่ซ้ำทาง แล้ววันนี้ผมจะขอส่งท้ายทุกคนด้วยภาพความงดงามของค้างคาวจำนวนมาก ที่บินออกมาหากินกันยามค่ำคืน จะสวยขนาดไหนไปชมกัน แล้ววันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์อาหาร CP King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทโกซอประเทศไทยจำกัด บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.